สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ NokiaGang.com นะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จัก Living Image นะครับ ฟีเจอร์ใหม่บน Nokia Camera ที่จะมาพร้อมกับ Nokia Camera เวอร์ชันล่าสุดนะครับ แล้วก็จะสามารถใช้ได้บน Nokia Lumia 930 รุ่นนี้นะครับ รวมถึง Nokia Lumia Icon Nokia Lumia 1520 แต่ว่าจะต้องทำการอัปเดตเป็น Lumia Cyan กันก่อนนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้อัปเดตก็อดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับ มารู้จัก Living Image กันก่อน Living Image นะครับ จะเป็นอย่างที่บอกไปนะครับ เป็นฟีเจอร์ใหม่บน Nokia Camera นะครับ เราสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าจะใช้งานหรือไม่ใช้งาน Living Image นะครับ เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่จะทำให้การถ่ายภาพนั้นมีชีวิตชีวามากขึ้นนะครับ ก็คือ Living Image หลักการทำงานของเขาก็คือจะเก็บรูปภาพ เก็บความเคลื่อนไหวนะครับ ก่อนที่เราจะกดชัตเตอร์ประมาณ 1 วินาทีนะครับ แล้วเวลาดูรูปภาพก็จะมีการเคลื่อนไหวนะครับ และรูปภาพดังกล่าวนี้จะสามารถนำไปใช้กับ Nokia Storyteller ได้นะครับ ที่สามารถสร้างคลิปวิดีโอง่ายๆเลยนะครับใน Nokia Storyteller เอาละเดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่ากันก่อนนะครับ ก็เข้ามาที่ Nokia Camera นะครับ แล้วก็แตะขึ้นมาเข้ามาที่ Setting หรือการตั้งค่านะครับ เลื่อนลงมาเราก็จะเห็นคำว่า Capture Living Image นะครับ ให้เราเลือกเป็น On และหากต้องการที่จะดูรูปภาพเคลื่อนไหวนะครับ ให้ติ๊กถูกที่ Play Living Image ไว้นะครับ หลังจากที่เปิดตรงนี้แล้วเราก็ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปทั่วไป แล้วก็เมื่อดูรูปนะครับ ก็จะเห็นว่ามีการขยับมากขึ้นนะครับ สังเกตว่าตรงมุมขวาด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนไปให้ดูนะครับ มีการขยับมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะมีการปรับแสงปรับสีนะครับ อันนี้เห็นได้ชัดเลยว่าพัดลมขยับอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกคลิปหนึ่งที่ถ่ายด้วย Nokia Camera แล้วเปิดฟีเจอร์ Living Image กันนะครับ